สวัสดีครับ ผมธงชัย บุรีรัมย์นะครับ วันนี้เอาพระบูชาหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญมาให้ชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม องค์นี้นะฮะเป็นพระบูชาหลวงปู่หงษ์นะฮะไฟเบอร์กลาสรุ่นแรกเลยนะฮะเป็นหลวงปู่หงษ์รุ่นแรกนะครับนะฮะขนาดหน้าตัก 9 นิ้วนะครับ องค์นี้พุทธาภิเษกพร้อมรุ่นเมตตามหาบารมีนะฮะเสาร์ห้า เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2546 นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เลยนะ เป็นท่านั่งพับเพียบนะฮะ มือทั้งสองข้างนะครับ มือทั้งสองจับเข่านะฮะ บางคนก็เรียกว่านะฮะนั่งเต็มบารมีนะฮะ ซึ่งเป็นท่านั่งประจำตัวของหลวงปู่หงษ์เองนะครับ บนโต๊ะไม้สักนะฮะปูพรมสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนจีวรที่ห่มให้หลวงปู่นะครับ ก็เป็นจีวรจริงที่หลวงปู่ท่านเคยใช้ห่มนะครับนะฮะครอบด้วยนะฮะครอบด้วยแผ่นกระจกนะฮะสวยงามมากเลยนะฮะนี่หายากมากเลยนะครับนะฮะไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอนะครับ วันนี้เอามาให้ชมนะฮะพระสวยๆนะฮะหน้าตัก 9 นิ้วแบบนี้นะฮะก็นะฮะวันนี้เอามาให้ชมนะฮะก็นะฮะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ